ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่
กระตาก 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 เสือก เสือก ซุ่ม ซุ่ม ซอก ซอก ชืบ ชืบ จอก แป๊ะผึบ เสือก แต่แดแดแด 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 แต่แด ดิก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  เฟี้ยว ตุ้ม ปึ๊ด แปะ แกรก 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 แควก แควก แฟด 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 กลุลุง พรวด แช็ก แช็ก กลุลุง กรอก วืน วืน แปะ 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 วืน วืน เฟียด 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 ตัก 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 ฟัด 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 ฮิแควก ฮิแควก แปละ โพลก ตองแตง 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 จอก แปะ จอก แปะ เสือก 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 ซุ่ม เฟี้ยว เฟี้ยว เสือก ครึม โปร วบ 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 สปริง